สวัสดีครับวันนี้เรา
มาไอ้แฟด
สวัสดีวันนี้เราอยู่กัน
โอ้โอ้ my god
เซิร์ฟกับเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะอ่า
เฟ่
บอสหมดเลยเหรอ
ตีอยู่กับโปครับตอนนี้ มาฟาร์มบอสเจอโป อะไรนะนาย
หมดเลยเหรอบอสอะ
เขายังไม่รู้ว่าเราถ่ายหมดแล้วน่าจะนั่นน่ะนายโชว์มันโชว์ ดูวะ โอ้ย โคตรอิ่มขอบคุณมาก มันยิงบอสให้ผมฮะ มันบอกมันเพิ่งทดสอบมาเล่นแต่มันไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยเดี๋ยวเอาคลิปนี้ส่งให้แอดมินนะแอดมินช่วยแบนเครื่องด้วย
โอ้แหลกโอ้ แหลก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 
นะนายลองฟันเราดูดิ
โอ้โห
โอ้โหยิงดิยิงปืนยิงปืน โชว์ยิงปืนหน่อยโชว์ยิงปืน นี่นี่นี่
แหลกแล้วไปคูณสอง
เอาเรื่อง
พี่ไปคูณสองคูณสอง
เจ็ดพันก็ตายแบบเนี้ยใช่ปะปั๊มยาไม่ทันอะ
อ๋อเซิร์ฟนี้ไม่มีพันไงอย่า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 โปเลย
ไม่หมายถึงถ้าเราทำเซิร์ฟที่มีพันอะ
ดีนะพรีเมียมฆ่ากันไม่ตายถ้าฆ่ากันตายดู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 ว่า
ฟันไม่ตายใช่
นี่โปหรือไม่ดูดิโปหรือไม่โปหรือไม่เอาไปเล่นโชว์ดิ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอา เอ ดับเบิลยู ดิเสียงผมชอบเสียง
ทิ้งแล้ว
นี่โอ้โห เนี่ยครับ
เจอกันศูนย์สองแล้วพี่
เนี่ยมันไม่รู้ว่าผมยังถ่ายอยู่ไหม เมื่อกี้มันดิดไปรอบนึงแล้ว
ครับจำชื่อผมไว้เด้อ
ผมถ่ายลงกลุ่มแล้วรอบนึงถึงนี่เอาคลิปให้แอดดู
ครับผม A N A N A
ถ้าแอดแบนเครื่องก็เล่นไม่ได้ถ้าแบนไอพีแบนทักแบนอะไรนี้แกล้งก็สบายสบาย
อ๋อถึงได้แบนเครื่องนี้ไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ใช่ถ้าแบนไอพีแบบนี้
แล้วนายโปรทำไมอ่ะ
ก็ลองมาไอ้ ลอง หาเซิร์ฟที่มันง่ายๆไง ลองทำดู
อ๋อตีกับโปกดอิ่ม
กูถ่ายคลิปอยู่
นานๆไหนก็ทำที
กูถ่ายคลิปอยู่ดิ
เน็ตแล้วแมลงที่โหลดแล้วเน็ตมาแล้วก็มาทำที่บ้าน
ถึงแต่เดี๋ยวสู้กับเอสเย็นไปเอาดิ อ๋อ เฮ้ยนายนายนายบอสได้ โชว์ดิโชว์สปิริตมันดิ
ไอ้เหี้ยคนใหญ่มันเซิร์ฟ
แบงค์ดูแบงค์ โอ้ยเฮียต้องแบ็คตายแม็กหนึ่งอย่างแหละซ่องวีได้
ห้องอื่นปะดิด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 
ก็ผมมันจริงดีเดี๋ยวดิ
นายดิเหรอ
เลย
เออ
เออโชคดีนาย
บอสไม่มีแล้ว
อ๋อครับครับ
มามาเซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง
โอเคครับครับครับ เจอกันนะผม